สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาที่ วัดหลวงพ่อพระใหญ่นะครับ จังหวัด บึงกาฬมาดูเรือกำปั่นนะครับ กับน้องมิ้วมิ้ว Channel ครับผม เดี๋ยวเราไปไหว้พระก่อน แล้วมาดู เรือกำปั่นนะครับเรือขนส่งสินค้า พวก น่าจะเป็นพวกไวน์พวกอะไรนะที่มัน จมอยู่ใต้แม่น้ำโขงนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันไป ครับผมเราจะมาสรงน้ำ หลวงพ่อนะครับ นี่แล้วก็มาเอาน้ำมนต์ก่อน ไป สรงน้ำพระกัน
ก่อนเลย
นี่ครับผม จับคอ
อ่อนเลยเนาะ
ไปมิวมิว
ถ่ายรูปเนี้ยถ่ายรูปให้แน่
โอม นี่ มิวมิว พอรดน้ำ พอรดน้ำ
เดี๋ยว
เรามาสรงน้ำพระนะครับ ได้ มาองค์ใหญ่มาองค์ใหญ่ องค์ใหญ่ก่อน
เอาแล้ว
พ่อยังไม่ได้
นี่แต่ว่าจะได้เป็น อันไหน เอาบอก
สีเหลือง
เอา เอาซะนะ มันบอกว่าอย่าโหดเบิดมันไม่อยู่
นี่ครับผม ไป คนไกด์นำทางครับไปรถไหนต่อ
มันเปลี่ยน
ไปรถตรงไหนต่อ ตรงโน้น ไปตามไปครับผม นี่ครับ มาส่ง น้ำพระอีกหนึ่งจุด
พักนอนในวันอังคาร
นี่ครับผม วัดท่าไคร้หลวงพ่อพระใหญ่นะครับ จังหวัดบึงกาฬนะครับที่ตัวเมืองจังหวัดบึงกาฬใครที่มาจังหวัดบึงกาฬก็สามารถมาสรงน้ำพระได้นะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ก็จะเป็น ครับผม ไปไหนต่อ
แล้ว
ไปดูเรือ
เออถึงเรือ
ไปไหนนะ
ถึงเรือ
เรือ โอ้สาดแรงจังเลย โอ้ ตีกี่ครั้งอะ3 ครั้งอะ
ไปขึ้นไปกราบตรงนี้คือใช่ค่ะ ไม่ได้อ่านนะ เออไม่ได้เข้าไปกราบ
ขึ้นไป ไหว้ กราบนมัสการหลวงพ่อพระใหญ่นะครับผม นี่ครับ ด้านในนะครับผม ใครที่มาจังห มีโอกาสก็อย่าลืมแวะมานะครับ เป็นพระประจำของจังหวัดบึงกาฬ วัดท่าไคร้นะครับติดลำน้ำโขงเลยนะครับ มิวมิว Channel นะครับ ที่14ครับเรามาดู เรือกำปั่นนะครับผม มิวมิว พาขึ้นมา โอ้ เป็น เรือที่แบบ ขน สินค้าขนแบบพวก ไวน์พวกอะไรนะครับ ของ ชาวต่างประเทศนะครับผมที่มาล่มที่ จังหวัดบึงกาฬแม่น้ำโขงครับที่วัดท่าไคร้นะครับ น่าจะ ผ่านมายังแบบ นครพนมมาถึงบึงกาฬ ก็จะมี นี่ครับ ครบหมดนะครับเครื่องยนต์นะครับ นี่ครับผมถังน้ำมัน เรือเก่าแก่มาก ซึ่ง ทาง จังหวัดบึงกาฬนะครับทางวัดก็ได้ค้นพบแล้วก็นำขึ้นมานะครับผม เอามาประดิษฐานไว้ที่วัดท่าไคร้จังหวัดบึงกาฬแห่งนี้นะครับ เก่ามาก นี่ก็เป็นไม้ เรือจะเป็นแบบขอบไม้แต่ว่าตัวถังเป็นเหล็กนะครับ นี่ครับผมถังน้ำมัน นะครับ มันจะเป็นถังน้ำมันนะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์นะครับผม เครื่องยนต์ ใครยังไม่ได้มาน่า จะ มาสักครั้งนะครับผม ก็เป็นเศษซากเรือ เป็นพวกไม้พวก นี่ครับผม นี่ครับผม ใบพัดเรือยังสมบูรณ์นะครับ ใบพัดเรือยังสมบูรณ์มาก ไปแล้วครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับลูกอีสานทีวี Official นะครับผม นี่ครับผมนี่ก็จะเป็นภาพเรือ นี่ภาพของเรือกำปั่นนะครับที่ เก็บ บันทึกไว้นะครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับลูกอีสานทีวี Official ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย กลับแล้ว